การแปลงโฉมของพรรคก้าวไกลมาสู่พรรคประชาชน กับการเปลี่ยนโฉมหน้ารัฐบาลจากคุณเศรษฐาทวีสินมาเป็นแพทองธารใกล้เคียงกันมากครับแต่ตอนนี้ผลสะท้อนอย่างหนึ่งแตกต่างกันมากนั่นคือความนิยมในนายกรัฐมนตรีแพทองธารกระเตื้องขึ้นมาอย่างมากมายในขณะที่สายส้มตั้งรับครับ
โอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่อนาคตใหม่ถ้าวัดเรตติ้งนะไปตรวจสำรวจต่างๆเนี่ยธนาธรจะนำมาตลอด
อืม ใช่
มายุคก้าวไกลนะครับคุณพิธาก็นำมาตลอด
ก็นำมาตลอดเลย
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครแล้วแต่ไม่สามารถที่จะแซงนำได้นะแต่มาครั้งนี้เพื่อไทยกับประชาชนเนี่ยโอ้เพิ่งชนะครั้งแรกนะ
ครับ นี่คือผลการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองในรายไตรมาสครับ
นี่ ครับ
เป็นรายไตรมาสครั้งที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เหลือเชื่อครับ คุณแพทองธารมีคะแนนนิยมนำริ้วไปที่ สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ไม่พูดถึงหาคนสะไอ้ยังเหมาะสมไม่ได้นะ
ยัง ครับ
เทียบกับหัวหน้าเท้งณัฐพลณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคคนใหม่
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เมื่อก่อนนี่นะระดับคุณพิธาหรือว่าของก้าวไกลเนี่ยก็คือระดับใกล้ๆสี่สิบนะ
อ่า
ก็คือสองอันนี้แหละ
ครับ
คือไอเนี้ยยี่สิบสองเนี่ยจะรวมตรงนี้
อ่า
นั่นคือของพิธาเดิม
ครับ
นะแล้วก็คุณพีรพันธ์เนี่ย
อันดับสี่คือพีรพันธ์
อันดับสี่
แปดจุดหกห้า
แล้วก็หญิงหน่อยยังอยู่นะ
คุณหญิงหน่อยสี่จุดแปดศูนย์ ยังติดอยู่นะแม้ว่าตอนนี้สสมันจะมีงูเห่าซ่อนอยู่เต็มไปหมด
คุณหญิงหน่อย เออคุณอนุทิน
คุณหนูอนุทินชาญวีรกูลก็อยู่ตรงเนี้ย
ลุงป้อมหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ลุงป้อมลดน้อยถอยลงครับ
มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่นี่แหละ
มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนเอาสามสามองค์อ่ะหนึ่งคุณเท้ง
ครับ
สองหาคนเหมาะสมไม่ได้สามแพทองธารมารวมกันครับ
ครับ
มีคนบอกว่าการที่แพทองธารทะลุไปสามสิบเอ็ด
อืม
เพราะรอบนี้สมัยเดิมมีทั้งนายกเศรษฐาและแพทองธาร
ใช่
รอบนี้ผนวกกันเป็นหนึ่งอ่ะพี่วี
ก็เป็นได้
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นได้นะแต่บอกแล้วว่าถ้าของไอ้ประชาชนรวมกับที่ยังไม่เหมาะสมอ่ะ
อืม
ไอ้ตรงนั้นคือคะแนนพิธาเดิมอ่ะแต่ว่าอย่างไรแล้วแต่เนี่ยสำรวจรายบุคคลเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารอันดับหนึ่งแต่ถ้าดูพรรคการเมืองเนี่ยประชาชนเนี่ยพัฒนามาจากก้าวไกลเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะ
ถูก อ่า
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ผกผันแตกต่างจากเพื่อไทยครับ
ครับ
ดูเพื่อไทยนะเมื่อกี้นายกแพทองธารหัวหน้าพรรคนะ
อืม
คะแนนลิ้วเลยครับแต่พอคะแนนพรรค ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คือตามพรรคประชาชนครับ
ครับ ครับ
ตามกันอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งน้อยกว่าพรรคครับ
ครับ
อ่านี่นี่
พรรคก็แข็งแกร่ง
นี่คือความแตกต่างนะ
branding ของพรรคก็แข็งแกร่ง
อ่า อันดับสามเหมือนเดิมยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้นะครับอันดับสี่ก็รวมไทยสร้างชาติไม่แตกต่างจากหัวหน้าพรรค
ครับ อืม ครับ
นะครับอันดับห้าประชาธิปัตย์อันดับหกพรรคภูมิใจไทย
โอ้นี่
อ่าแล้วไล่ไปตามนั้นครับคือพลังประชารัฐและไทยสร้างไทยครับ
ครับ อืม ครับ
นี่คือคะแนนนิยมทางการเมืองในเรื่องพรรคครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็น ความแตกต่างของสององค์ประกอบหนึ่งหัวหน้าพรรคประชาชนลดน้อยถอยลง
ครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยสูงขึ้น
อืม
คะแนนของพรรคของของประชาชน ยังขึงนำนำอันดับหนึ่งนะ
ครับ
เพื่อไทยอันดับสอง
อ่ะย้อนไปดูในอดีตสมัยอนาคตใหม่
ครับ
คุณธนาธรหัวหน้าพรรคเนี่ยตอนสำรวจเอ่อเมื่อ
อ่า
สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม หกสองลองดูสิฮะนี่นะเขาอยู่นี่นะ
ครับ ไล่บี้กันเลยนะธนาธรอันดับหนึ่งสามสิบเอ็ด
อันดับหนึ่ง ยี่สิบสาม ครับ
ลุงตู่
เออ
ที่มีอันเนี้ยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อันดับสอง ครับแต่ว่าอันดับที่สำรวจตอนนั้นอันดับสองเนี่ยได้เป็นนายก
อ่า <laughs> อ๋อนี่คุณมาบอกว่าเท้งก็อาจจะเป็นได้
<laughs> ไม่ได้
อาจจะแซงอุ๊งอิ๊งได้อ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรนะ
อันดับสามเหมือนเดิมสิบสาม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หาคนเหมาะสมไม่ได้
เออครับ ต้อง
นะครับนี่คือคะแนนนิยมปีหกสอง
อ่ะ
อ้าวพี่วีมีหกหกไหมเนี่ย
มีหกสิครับหกหกเนี่ย
เออมาดูหกหกสิ
ต้องบอกว่าคุณพิธาเนี่ย popular มากนะ ธันวาหกสิบหกนะ
อ่า
ตอนธันวาหกสิบหกนี่ดูทีล่าสุดเนี่ย
พิธาสามสิบเก้าจุดสี่นะ
หลังเลือกตั้งแล้วนะหลังเลือกตั้งนะ นั่นไงบอกแล้วสี่ใกล้ๆสี่
นี่หลังหลังเลือกตั้งนะอุ้งอิงไปด้วย
เมื่อกี้ดูดูหกหกก่อนครับดูหกสิบหกเนี่ยเห็นยัง
อ่าหกหกก่อน
หกหกเนี่ยสามสิบเก้านะคุณพิธาหกหกคุณพิธาสามสิบเก้านะคุณ
เออ สองสองคนเนี้ยสองระหว่างเศรษฐาทวีสินกับหัวหน้าพรรคอุ๊งอิงเนี่ย
ครับ
รวมกันยังไม่เท่าพิธาเลยนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ไหมแต่พอปีสำรวจครั้งล่าสุดอีกนะ คุณพิคุณพิธาเนี่ยปาไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไอตอนไหน
จาก คือตอนธันวาหกหกเนี่ยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เนี่ยมิถุนาหกเจ็ดอ่ะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มิถุนาหกเจ็ด
ใช่แล้วก็คุณจะ
ไอตอนนั้นคือนำทัพเป็นฝ่ายค้านแล้วนะ
แหวกการแล้วนะ
เป็นฝ่ายค้านแล้วนะ
นี่ไงมิถุนาหกเจ็ดเองล่าสุดเนี่ย
พุ่งลิ้วไป ในขณะที่นายกรัฐมนตรีตอนนั้นและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังคะแนนน้อย
ต้องดูนะถ้าพี่โอบอกนั้นนะเอาล่าสุดที่ตอนคุณพิธายังไม่ถูกยุบพรรคเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งกับนายกเศรษฐารวมกันแค่สิบหกเองอะ
เอาเอานะ
แต่ว่าตอนนี้ปาไปยี่สิบสามใช่ไหม
พี่วี เอานี้ในรอบปีครึ่ง นับตั้งแต่เพื่อไทย นะครับ กับก้าวไกลสู้กันตอนนั้นเพื่อไทยไม่เคยชนะเลยทั้งคะแนนผู้นำทั้งคะแนนพรรค
อืม
แต่รอบนี้เป็นปรากฏการณ์แรกครับ
ครับ
ที่เพื่อไทยชนะในส่วนหัวหน้าพรรค
เพราะฉะนั้น
มันบอกอะไรเราบางอย่างนะ
เออนี่
อ่าคุณไล่ดูดิของเขาไม่ตก
นี่ดูดิ นี่นะของคุณธนาธรที่เคยสูงสุดเนี่ยก็คือ
พุ่ง
สามสิบเอ็ดจุดสี่
อ่า
นะคุณพิธาที่สูงสุดคือ สี่สิบห้า
อืม
เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า
มันต้อง
สามสิบ นะ
เออ
สี่สิบห้าเนี่ยถือว่าพีคสุดแล้วเพราะเป็นโจทย์เป็นโจทย์ของหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งนะ
เอาเอา ตอนนี้
ณัฐพงษ์นะ
ตอนนี้คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ครับ
สสเท้งหัวหน้าเท้ง ออกแคมเปญเท้งทั่วไทยลงพื้นที่ทั่วทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่แหละ
เออไม่แน่นะ
เพื่อ เอาตัวเองไปสัมผัสกับปัญหาและเอาตัวเองไปยึดโยงกับชาวบ้าน
เออก็เป็นเป็นได้ที่ชาวบ้านยังไม่รู้จักเพราะเพิ่งเปลี่ยนโครงสร้างอ่ะไปดูมุมมองว่าทำไมคุณอุ๊งอิ๊งถึงคะแนนนิยมแซง
อืม อืม
ขึ้นมาแบบพุ่งมากเนี่ยเอ่อผอผอนิด้าโพลนะดรสุวิชาเป้าอาลีอันแรกเลย
คือ
มีผลโดยตรงความสำเร็จในการพลิกสถานการณ์จากดิจิตอลเป็นเงินสด
อืม อ๋อ
จากดิจิตอลเงินสดแจกเลยครับ
อ่า
ไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องว่าดิจิตอลจะไปใช้เป็นนี่ก่อนร้านค้าเล็กร้านค้าเล็กไปร้านค้าใหญ่แจกเลยครับตรงๆนี่แหละฮะ
นี่
หนึ่งหมื่นบาท
ผมมีโอกาสลงพื้นที่ต่างจังหวัดเมื่อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
น่าจะไปสงขลา
ลงไปพื้นที่สงขลาสิ่งหนึ่งที่ได้รับสะท้อนออกมาจากการพูดคุยทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งแกนนำชาวบ้านและประชาชนสะท้อนออกมาเรื่องหนึ่งหมื่นบาททำให้บรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยและบรรยากาศของผู้คนคึกคักครับ
เป็นไงพี่โอเป็นไง โอ้โห เหรอ
ธนาคารทุกธนาคารเลยครับ <laughs> ชาวบ้านไปเต็มไปหมดธุรกรรมปกติน้อยมาก
นี่จะทำให้คนใต้เนี่ยมาเลือกเพื่อไทยไหมเนี่ย
นี่ไม่รู้นะ
ไม่เคยไม่คนใต้ไม่เลือกเพื่อไทยมีครั้งเดียวหลังสึนามิฮะที่พังงาที่ได้ฮะที่อื่นไม่เคยได้
อ่า ต่อมาการจับจ่ายใช้สอยของผู้คน
ครับ
เขาบอกว่าดีขึ้นโดยเฉพาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เอาไปเงินไปลงนู้นหมดเลย
มันไม่ไปลงมาโฮเว่ยและตลาดนัดนี่สิ
เออ
อ่าอันนี้ก็เขาสะท้อนออกมาแต่ประชาชน happy มากๆครับไม่แปลกที่ที่อาจารย์ว่าว่าหมื่นเนี่ย
เออ
คะแนนนิยมเพิ่ม
ประการที่สองการลุยการลุยลงพื้นที่แล้วก็ความทุกข์ช่วงภัยพิบัติมีผลไหม
มี
นะ
มีมากๆครับ
ที่นายกอุ๊งอิ๊งลงมีผลในจังหวะนะ
ใช่อย่าลืมว่าวาทกรรมว่าด้วยเรื่องของส้มที่ไม่ลงพื้นที่
ครับ
เห็นนะส้มเน้นแต่เรื่องของโซเชียลมีเดียมันยังมีอิทธิพลครับ
ทั้งทั้งที่ทางพรรคประชาชนพรรคส้มเขาก็ลง
เขาลงเหมือนกันเขาลงเหมือนกัน
เพียงแต่ว่า ภาพต่างๆไม่ออก
นี่พี่วีดูวันก่อนนี่นะไอ้หัวหน้าพรรคเท้งกับทีมคณะลงที่เชียงรายเขาบอกมาทำไมน้ำลดแล้วอ่ะคุณเห็นภาพไหม
ครับ
นั่นคือสิ่งที่สัมผัสได้และพรรคต้องไปแก้ตรงนี้
อ่ะแต่สิ่งที่นอกเหนือจากภาพลักษณ์หรือว่าคะแนนนิยมระดับหัวหน้าพรรคเนี่ยตกต่ำลงเนี่ยผลในการเลือกตั้งอบจก็พิสูจน์อย่างหนึ่ง
อืม
หลายๆคนบอกว่าการเลือกตั้ง voter เลือกตั้งท้องถิ่นกับเลือกตั้งระดับชาติมีความแตกต่างกันแต่ อย่างหนึ่งมันสะท้อนได้ระดับหนึ่งในการวัดคะแนนนิยมไปดูนะฮะที่เลือกตั้งอบจที่ผ่านมาเนี่ย
เออ นี่
ที่
ชัยนาท สุทธิ
ไม่
สุทธิพจน์
อยุธยาก่อน
นะอยุธยาวัชรพงศ์
นี่
ระดมสิทธิพัฒน์
นี่ก็
มาเร็ว
แพ้อ่า
อ่า
ส้มก็แพ้
ส้มแพ้สุทธิพจน์เชื้ออภัยวงศ์ที่ชัยนาทก็แพ้
ชัยนาท แพ้ส้มก็แพ้
เอาพะเยาชัยประพันธ์สิงห์ชัยแพ้
พะเยา อืม
มาพิษณุโลกครับ
อบจนะ
อ่า
แพ้นะ
แพ้ครับ
เลือกตั้งซ่อมก็แพ้นะฮะ
เอานี่รอดูนะหนึ่งอุดรธานี บี้กันมันหยดระหว่างส้ม
ครับ
กับเพื่อไทย
ครับ
ใครอยู่ใครไป
เออ
อ่าคุณรอดูต่อมาไปดูที่ไหนอีกพื้นที่อีกสองจุดนะครับที่เขาจะเลือกกัน
ครับ
ลุ้นกันระทึกอีกว่าตกลงก้าวไกล จะชนะไหม
อ่าและกัน
อ่าพรรคประชาชนชนะไหม
และคะแนนนิยมที่ตกต่ำโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคประชาชนนั้น มีคำตอบจากหัวหน้าพรรคครับ
ต้องบอกก่อนว่าทุกโพลนะครับรวมถึงทุกผลการเลือกตั้งปกติถ้ามองเป็นสนามต่อสนาม หรือการสำรวจความเห็นครั้งต่อครั้งเนี่ยมันมีทั้งขึ้นทั้งลงนะเพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของพรรคการเมืองคือวันวันใดวันหนึ่งถ้าเทรนด์ของเราหรือคะแนนความนิยมของเราเนี่ยขึ้นถึงจุดสูงสุด สิ่งที่เราต้องทำคือห้ามประมาท ในขณะเดียวกันถ้าอยู่ในแนวโน้มช่วงที่คะแนนลดลงบ้างเนี่ยเราก็ต้องเก็บ feedback มาปรับปรุงตัวเองนะเพราะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าในปี หกหก พรรคก้าวไกลสามารถชนะการเลือกตั้งมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้ เพราะนั้นเช่นเดียวกันผลโพลที่ออกนะวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บมารับ feedback นะครับแต่ว่ามันเป็นในช่วงของ เอ่อเหตุการณ์ บริบทที่มันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งไม่ได้กระทบต่อการเมืองภาพใหญ่ใน
อ้าวนั้นมุมมองของคุณณัฐพงศ์
นั่น บอกว่าพรรคประชาชนชาวบ้านยังไม่รู้จักมีเวลาที่จะฟูมฟักได้
ใช่
จากนโยบายและ ประเด็นในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
นี่
นายกรัฐมนตรีแพทองธารรอบนี้เป็นรอบแรกที่เธอมีคะแนนนิยมจากการสำรวจสูงริ้วเลยเธอว่าไงบ้าง
นายกรัฐมนตรี ผลโพลครั้งนี้เป็นกำลังใจในการทำงานของทุกคนในรัฐบาล
อ่า
โดยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการพิสูจน์ตัวเองอันนี้ถูกต้อง
อืม
แม้ผลโพลจะดีขึ้นเป็นเครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนยอมรับการทำงานของนายกรัฐมนตรีและนโยบายรัฐบาลก็ตามอันนี้แค่เริ่มต้นตัวเองแค่เริ่มต้น
นี่ นี่นี่แค่เริ่มต้น
ไม่ใช่บทสรุปแค่เริ่มต้นต้องทำต่อไป
อืม นี่
ครับ
คุณแพทองธารตอนนี้อย่าติดกับของนายกนะ ต้องติดกับของดิฉันนะ เพราะชาวบ้านกำลังรอดูนายกรัฐมนตรีแพทองธารที่จะขับเคลื่อน นะครับประเด็นว่าด้วยเรื่องของความ popular ของนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย มันไม่ใช่เป็นจุดที่นำแล้วนำโด่งนะ
ครับ
อยู่ที่ก้าวไกลเนี่ยอยู่ที่ประชาชนนี่แหละครับจะแก้ปมยังไงและอยู่ที่นายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ
ว่าจะทำยังไงรู้ไหมจะรักษาคะแนนนิยมของตัวเองจากการทำงานให้ยาวนานแค่ไหนเออ
เออถ้าทุกคนนะไม่ว่าส้มหรือว่ารัฐบาลเชื่อในความไม่แน่นอนและประมาทเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นหายนะและภัยร้ายในอนาคตนะครับ